ฮะอยู่ดีมีแฮง
โดยขอมกขอบใจหลาย
เพิ่นเป็นหยังสรุปแล้วเป็นหยัง
ไปตรวจว่าไข้เลือดออก
อ้าวมานี่
ไข้เลือดออกผู้
เดี๋ยวบ่ทันแล้ว
ป่า ผู้เห็นหมอน้อยๆนั่งอยู่นี่ตีนเป็นตุ่มเต็มนึง
อยู่ใส่
กับหลานเจ้านี่เด้ผู้ชายนี่ ป่าเป็นไข้เลือดออก โอ้หนักแล้วนี่
เชิงอีพอหนังลงเชิง
เออเชิญนั่งนี่ปะ
หนักแล้ว สบายดีทุกคนมื้อนี้สิมาเยี่ยมสาวจ่อยนะครับ เพิ่นสิอยู่ข้างงานอยู่ปะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรามาแล้วเพิ่น ไปอยู่ในบ้านก็เลย บ่ได้แวะนะครับมื้อนี้จะ มาเยี่ยมมันเหือนเพิ่นสิออกไปหรือยัง ยังนะครับ เดี๋ยว ไปเปิด หัวก่อน
ฝากไว้
สาวจ่อยอยู่เหรอ บ่อยู่ เพิ่นไปไส ฮะ ไม่หยังก็ เพิ่นอยู่ไส ไปห้องหมอแล้วบ่ เพิ่นนักบ่ ใส่เข้าไปเบิ่งดูเถอะเปิดดู
เอาแล้วสิให้ฉันถือแบบไหน อันนี้ก็ฝากไว้ดีนะ
ฮะ
หมอน้อยๆ
เจ้าอยู่ไหนค่ะ ให้เพื่อนพาเพื่อนไป
อ่ะ มาวัฒนา
บ่าววัฒนาเอาพาเพื่อนไปหาอ๋อ สาวจ่อยค่ะ บ่าววัฒนาบอกพาเพื่อนไป
บ่ไปว่าเขาก็บ่ฮู้ได้
ฮะ จุ๊บเจ้ามาอยู่นี่เพื่อนมานอนพี่อย่างเมื่อคืนนี้
แม่นไผ
สาวจ่อย
สาวจ้อยไปนอนห้องหมอพุ่น
ไปนอนห้องหมอเมื่อคืนนี้
เอออันเมื่อวานนี้ตอนจะอัน4 โมง
อ๋อไปกับไผ
ไปกับแม่พ่อ
เพื่อนเอารถถ่ายไปปะ
บ่เอารถอันรถตู้เนาะ
รถตู้ รถตู้เพื่อ
บ่ฮู้หาก็บ่ฮู้
อ๋อจุ๊บเจ้ามาอยู่เฮือนในเพื่อน
นั่นแหละ
เพื่อนอยู่ห้องหมอมหาไซปะ
ห้องหมอยมราช
ว่าห้องหมอยมราชเราบอกฮู้เลยว่าสิมาเยี่ยมเพื่อน
ตอน10 โมง11 โมงเขาเจ้าก็มาแหละ
อ๋อ10 โมง 11 โมงมื้อนี้
อืม
กำลังแล้วปะใช่เนาะ เออ เดี๋ยวเพื่อนกำลังสิมา
ตอนเฮาโทรมื้อตอน7 โมงนี่เขาว่าน้ำเกลือบ่ทันเบิด
อ๋อน้ำเกลือยังบ่ทันเบิดเดี๋ยวสิโทรหาเพื่อนใหม่อ่ะ
โอ้ย
ไม่ได้สาวใจ
บ่
สาวใจมาเยี่ยม
ขอบใจหลายเด้อ
โทรหาบ่าวต้อมบ่าวต้อมโทรมาแต่ว่าโทรไปแล้วเพื่อนบ่รับ เพื่อนน่าสิอยู่เรือเนาะ เราก็สิได้ออกไปก่อนสิว่าอันนั้นไป ขัวบ้านแตนว่าสิชวนเจ้าไป
โดย
น่าสิบ่ไหวแล้วล่ะเนาะ
เออ
ฮะอยู่ดีมีแฮง
โดยขอมกขอบใจหลาย
เพิ่นเป็นหยังสรุปแล้วเป็นหยัง
ไปตรวจว่าไข้เลือดออก
อ้าวมานี่
ไข้เลือดออกผู้
เดี๋ยวบ่ทันแล้ว
ป่า ผู้เห็นหมอน้อยๆนั่งอยู่นี่ตีนเป็นตุ่มเต็มนึง
อยู่ใส่
กับหลานเจ้านี่เด้ผู้ชายนี่ ป่าเป็นไข้เลือดออก โอ้ยหนักแล้วนี่
เชิงอีพอหนังหนังลงเชิง
หนักแล้ว
นั่งนี่ปะนั่งนี่นั่งอ่ะ
เอาซะ ไปก็ได้ครับเนี่ยก็มาแวะใหม่
ขอบใจหลายๆ
เลยหายเร็วๆ
ไปก่อน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคน